คิดว่ามันจะชนะไอ้เหี้ยไม่เอาอยากแพ้
แพ้ไปซะไอ่กระจอก
ไอ้เหี้ยกูโยนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มีบัตรกันดาวสามใบอ่ะมึงไม่ต้องห่วงอ่ะ
กันเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงรออมกูแล้วเข้าเลยนะ
จริงจริง ไม่กูไม่เข้าไอ้เหี้ยทำไมกูต้องทำตามที่มึงบอกวะ
เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โหคอมโบเพื่อน
เหี้ยกูเล่นตัวนี้ไม่เป็น
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยลาเธอเหี้ย
มันตอแหล
แมวเหนียวค่ะ
โอ้ไม่รักกันเลยรักกันหน่อยดิ
เหนียวไก่เหรอ เฮ้ยรักกันเหรอได้ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่ได้ได้
เออรักรักรักกันหน่อยต้องเอาหน่อยต้องจัด
เย็ดตูด
ไม่ใช่
มาให้เย็ดตูดดิ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ให้เย็ดตูดดิจะได้แล้วกัน
คือ ไปโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะสวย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 
โดนนะโดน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 
บินเลยไม่เข้าแตกเลยไม่เข้าแตก ไอ้เกมมันล็อกกู ล็อกกูก็บินได้เหมือนเดิมอะทำไมอะเฮ้ยเนี่ยในประเทศบินโชว์ในประเทศบินโชว์
เล่นตัวอะไร
ดิ
ไม่ต้องไปเสนอเนี่ย
กูว่าจะไม่อมซานต้าเหมือนกันไอ้เหี้ยแม่ง เหี้ย
ของก๊อฟไอ้เหี้ย
เออเรือจัด
จริงเหรอ
เรือ
จ้างใช่เปล่า
เอาดอกไม้มาตั้งไอ้เหี้ยเว้ย
จริง
เอาดอกไม้ตั้ง
เป็นพ่อดอยเซอร์จริงปะเนี่ย
ฮะอะไรคืออะไรวะ
ซานต้าเป็นลูกพ่อดอยเซอร์เปล่า
เอ้ยไม่รู้
เหี้ย
เมียงฟ้าเมียงฟ้า
เห็นโลกแล้วกูเขินเลย
เล่นได้ก็เล่นบ่อยเหี้ยแต่ไม่
เฮ้ยระวังลิกนะเว้ยซ้ายอ่ะไอ้สัตว์ระวังลิกนะไอ้เหี้ยอย่ามัวแต่ขำมึงอ่ะ
เออเข้าใจแล้ว
เออ
เข้าใจแล้ว
หาเกินหาเกิน
เหี้ยพ่อดอยเซอร์
เข้าใจแล้วครับโค้ชเข้าใจแล้วครับผม
หาเกิน หาเกินหาเกิน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเหี้ยเย็ด
เ
เฮ้ย
ตูด
ตอร์มาแล้ว
เสียงกูไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยอย่างนี้เล่นยากนะเสียงฟันไม่มีอ่ะเพื่อน โอ้ไม่ช่วยฟาร์มเลยอ่ะ
อะไรวะ เออเหี้ย แต่กูจะไม่ตายต่อ
โอ้ฟาร์มโคตรช้าไอ้เหี้ยวันเดอร์ไอ้เหี้ยปรับมาโคตรช้าเลย
โลกีห้าวอะโลกีห้าวไง โง่หลายก็ตายซะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฟี้ยวเกิน
อะไรมันคอ
โง่หลายก็ตายซะ
ไม่
เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วไอ้นี่ไอ้ออฟมึงมาทำเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์คลิปกูคลิปกลางอ่ะ โอ้โหอย่างโยนเลย
พวกมึง
พ่อมึงอะเฮ้ยไอ้สัตว์คลิปกูอะไรเนี่ย
อืมช่วยช่วย ไม่นะ
เฮ้ยโยนโยนนะอย่างเงี้ยโยนนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันมาเอากลางไปแล้วไง
มันรอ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 
เราห้ามจะไปกอเลีย ลุยเลยเรา
เอ้าลิกโลมเหรอไอ้เหี้ยมึงดูดเวลจนหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
อาวิวยิงไปยิงไป ต้นเกมกูทำอะไรไม่ขึ้น
โดนแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฟี้ยวเกินเอาดีไดล่างดีไดล่างดีเอาแม่งดี
ได้คน ก็ทิ้งโอ้โห เราก็
โอ้ยกูไม่เสียเพื่อนไม่ถ้าสี่เมื่อกี้ตายนะ
นี่สิ
เหี้ยมึงไงไอ้สัตว์เล็กเย็ดแม่ มากลางนี้มากลางนี้
ได้
เข้าก่อนเล็กได้นะเข้าก่อนเล็กดิเข้าก่อนเล็กดิสัตว์
ล่างไม่
ใจเย็นมีคนดักเพียบ
เออเข้าเลยไม่ต้องกลัว
โอ้มันเอาไปแล้ว
โดนโดนโดน
สวยสวยสวย skill ไว้อยู่ตายตายสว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 ย
เอาซาต้า
โอ้โหลาดลาดลาดเฮ้ยลาดเฮ้ยไม่ต้องอมจังหวะเนี้ยเข้าอย่างเดียวเข้าอย่างเดียว เข้าดิไอ้สัตว์เย็ดแม่เอ้ย
ไม่พอ
ตรงกลางก่อนตรงกลาง
นะซาต้าพ่อดาวเจอร์
ผมขอโทษครับผมขอโทษที่ผมลาดครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับร้านไปเลยเฮียสนุกร้านแล้วมึงเล่น
ไอสัตว์โอ้โห
เฮ้ยถอยมาเฮ้ยไอ้ที่โยนไอ้เหี้ย
โยนแล้วถอย มาถอยมาโยนแล้วโยนแล้วกลางกลางก่อน
เอ้ยซิปกลับบ้านซิปกลับบ้าน
ที่ผ่านเมื่อกี้พลาด
ไอ้เหี้ยเสียงกูไม่มีวะเพื่อนเสียงพวกมึงมีปะเสียงตีอะ
เสียงเกมมีเสียงเกมมีอยู่
เสียงตีอะนะ
เสียงเกมมามี
เฮ้ยทำไมของ
ไม่ได้ยิน
นี่ไม่มีวะ
น่าจะบัก
ไอ้เหี้ยเกมบั๊กไอ้สัตว์เอ้ย เกมกากไอ้เหี้ยลบแม่งเลยไอ้สัตว์
ลิเตอร์มา
ลบตอนนี้ได้วะ
เล่นก่อนเล่นก่อน
ซาต้าเหนื่อย ระดับประเทศ
เดี๋ยวผมสตันโดนว่ะตัวไป
สวย
ยก
เฮ้ยมันมีล็อกปะวะ
เฮ้ยไอ้นั่นไปลิกไป
เฮ้ยไอ้มันแช่แข็งเหรอไอ้โลกิอ่ะโอ้โหกูคุย
ไว้อย่าให้เพื่อนตาย
ช่วยกูด้วยไม่เป็นไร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 หนีไปหนีไป
ไม่
เยี่ยโลกีมันแช่แข็งเหรอเมื่อกี้
ด้วยวันเดอร์
โอ้โหโลกีมันแช่แข็งเอาเด้อจัดแล้วจังหวะนี้
วันเดอร์
ตายตายยังไงก็ตาย
ระวังระวัง
ระวังระวังนะระวังป่าฝั่งนั้น
คือลือนะ เมื่อกี้ยังหัวแตกไปไง จังหวะนี้ครับ
เย็ดหนีมัน
ไปอยู่บอล
ไปแล้วครับโอ้อับดุลรอเจียครับตอนนี้ครับจัดไปแล้ว2 ตัวครับ
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนไม่อยู่เพื่อน
เรียบร้อยไปอยู่ไม่มีใครรับมีใครรับไป
ไอ้เหี้ยเพื่อน เพื่อนทิ้งเราเฮ้ยเพื่อนทิ้งเรา
รักกันกลางเยอะนะ
เฮ้ยสตันโดนปะโดนปะ
เวลาเดอร์ไม่สตัน
โดนนะโดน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 
เฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะสวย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  บินเลยกูบิน5 stack เลยบิน5
สตันแต่จะตกหิว
stack โชว์เลย
เฮ้ยเพื่อนโดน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 
เฮ้ยกูเห็นแล้วโอ้โหไม่ทันว่ะขอโทษทีขอโทษ ผมวิ่งช้าไปหน่อย
ตาตาปรับใหม่โคตรโกงเลยนะไอ้เหี้ย
แต่มันต้องมันอยู่ที่คนเล่นแต่มันเล่นยาก
มันบินได้ไกลขึ้นนะเพื่อน
แรงกว่าเดิมเยอะเลย
เปล่า
แต่มัน
กันค่าคาเฟนี่
5 stack เพราะมันยังจังหวะมันไม่ได้สเต็ป
ไป เย็น
โอ้มันหนีไปแล้ว
นี้ ถึงไม่ได้ถ้าผมไม่ ไป
ถ้าเล่นเมื่อกี้ก็ในคาป้อมเล่นในป้อมอะไรเงี้ยเอาไม่ได้เล่นยาก เติมก็แต่โซนป่า
จะ ป่า
แล้วแต่
นะ
เอาดีกลางอะไอสัตว์เปรี้ยวเกินโดนนะโดนนะ
โดนเหรอโอ้ยสวยอะกลาง โอ้ยล่างสี่มาล่างสี่ล่างสี่กลางเล่นได้
เฮ้ยบนฟรีได้นะ
ล่างสี่แครี่ไปเติมแครี่เติมกลางแครี่เติมกลาง
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
จะเอาไม่มังกรเอาจริงๆใช่ไหมเอาหยอกหรือเอาอะไร
เอาจริงใช่ไหมเอาจริงเอาจริง
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นถอยมา
ทิพายทิพายไอ้ลิกเตอร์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 ตายไหม
ไม่ไหวนะตรงนั้นอ่ะ
ลิกเตอร์ตายเออสวยอยู่
ฆ่ากูมาฆ่า
ช่วยล่างช่วยล่างช่วยซิปช่วยซิปซิปกูโดนเยอะช่วยช่วยไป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 
ไอ้เหี้ย
การบ้านการบ้านานกันบ้านไป
กู
มีคนเคลียร์กลางมีคนแกงแล้วมีคนแกงแล้วระวังลงกี่ล็อก
เดี๋ยวกูได้ลิเตอร์กู ล่าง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 สักสองคนดิเฮียมันจะโถม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูช่วยโอ้ยโลกีโอ้ยโลกีโอเคโอเค
กำลังไปเพื่อนเอียนตียังไม่มีวะ
โอเคโอเคโอเคดูการได้ดูการได้ ดูการได้
มาอยู่มาอยู่
ไม่มีคลิปละ
เอาดีเอาดี
สวย
ดับประเทศบินโชว์ดับประเทศบินโชว์ดับประเทศบินโชว์
ลาวิวสวย
ไปอยู่ในป๊อปอยู่ในป๊อปอันดับประเทศบินโชว์อันดับประเทศโชว์
ที่ระดับประเทศ
อะไรวะ
จบเลย เอาล่าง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 เอาป้อมล่างป้อมล่างคุ้มเลยป้อมล่างคุ้มเลยคือลือเนอะ จัดมาดิจัดมาดิจัดมาดิคือลือนั่นน่ะ
คือลือ
ได้ดิได้ดิได้ดิ
จัดไปดิคลิปเข้าดิคลิปไม่เข้าวะเอ้ย
เฮ้ยซิปอยู่ไหนอ่ะโอ้โหเหี้ย อะไรซิปโยนซิปไปตีกลางให้เพื่อนโยนโยน
สลับสลับจัดมาดิจัดมาดิ
เอากลางได้นะตีกลางได้ซิปไม่ตีกลางอ่ะเพื่อน
คือลือ
โอ้โหซิปเหนียวใกล้อ่ะ
เดี๋ยวไก่กันแล้ววะ
คืออะไรอ่ะซิป
คือลือเลย จังหวะนี้ก็ผมก็
แบบ
เจ็บมันล็อกกู
เฮีย
ล็อกกูกูก็บินได้เหมือนเดิมมาทำไมเฮ้ยเนี่ยดับประเทศบินโชว์ดับประเทศบินโชว์ เนี่ยดับประเทศบินโชว์ก่อนตายต้องหนึ่งตัวมาดิ
ได้ดิได้ดิได้ดิไอ้สัตว์เจ็ดแม่เอ้ย
ได้คลิปเข้าคลิปเข้าเข้าตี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 ซิปซิปโดนซิปโดน
ไอ้เหี้ยถอยดิไอ้เหี้ย
ได้ป้อมแล้วถอยถอยถอย เอ้ยเกินเกินถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เออถอยกันไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ล่างล่างล่าง
เฮ้ยไอ้อะไรเนี่ย
ใจเย็น
carry มันอ่ะเฮ้ย carry มันอ่ะ
ระวังระวังระวัง ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนใจเย็นใจเย็นเยอะเยอะเฮ้ยลิกลิกลิกเตอร์ลิกเตอร์
ตัดหน้า
โลกี้มา carry โดน carry โดน เอ้ยอย่าโยนอย่าโยนออกมาก่อนเล่นนานเล่นนานเกินเลือดน้อย กลับกลับกลับ
เลือดน้อยแต่ 100%นะ
เกินเดี๋ยวโดนลุมสี่โดนรับ
แบบพวกมึง
เอาบัฟได้นะเพื่อน
เฮ้ยมอทอสมึงลงมาข้างล่างสิไอ้เหี้ย
ลงล่างมามาต้นลงล่างมา ใช้ได้บนเนี่ย แม่งไปบนแล้ว
เฮ้ยมาลูกนี้ ลูกเราจะยกปูทิ้งไปเลยขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย carry วะ
ตัวนี้หรือเปล่าวะน่ะ
ดูป่ะ
อยาก
ไม่เดี๋ยวโอเค บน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 เล่นบนเล่นบนเดี๋ยวเล่นบนเล่นบนเดี๋ยวเคลียร์กลางอะ
บนบนบน ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเคลียร์กลางให้เพื่อน
เล่นบนได้ได้ได้เลยได้เลยได้เลยครับเสียได้เลยครับ เฮ้ยลิกเตอร์มาระวังโอ้โหสามตัวสามตัวระวังตรงนั้นสามตัว อะไรสามตัวสามตัวเติมแล้วมันเติมสามตัวลอง โอ้ยลิกเตอร์มาตัวเฮียสี่ตัวกลางสี่ เอาบนดิเอาบนดิ carry เอาบนดิ
เฮ้ยอมหน่อยอมหน่อยอมหน่อย
ตีกูได้ไอ้เหี้ย
บินไปแล้ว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 
ถอยแล้วนะเพื่อน สวยสวยเฟี้ยวเกินเฟี้ยวเกิน
ulti ห้าวิ ulti ห้าวิ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว
โยน ใส่ได้
มาแล้ว ulti กูมาแล้ว
สรุปซานต้าเกิดกูไม่เกิดไอ้เหี้ย
อย่าไปบอกใครนะว่ากู ulti ไวขนาดนั้นอย่าบอกใครนะเฮ้ยเข้าไปทำไม
เออกูเป็นแท้งเนาะ
carry ระวังโลกีล็อก
ทำไมวะ มีเทคนิคเหรอเหี้ยมึงเป็นผู้ค้นพบใช่ไหม
ulti มัน สี่ห้าวิ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย
จริงเหรอแล้วมึงเป็นพระพุทธเจ้าเปล่า
เฮ้ยฟินิกซ์มันได้ฟาร์มไหวเนี่ย
อย่าไปบอกใครนะว่ากู ulti ไวขนาดนั้น
จะบูชาซะหน่อย
เน็ตเกมไม่ไหวนะ
ทำ
นี่มันไม่ late game มันก็10
ต้องรีบจบนะเพื่อน
เลยเราโอเคได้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 แล้วครับผม เฮ้ยได้ตัดเลือดได้อาโคนี่มาแล้วเว้ยของชิ้นนี้
ไม่ไหว
เฮ้ยเปิดคลองเลยเปิดคลองเลยคือเฟี้ยวจัดเปิดคลองเลยเฟี้ยวจัด
เออเราต้องทำไง เลยจัดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยใส่เต็ม
ใส่เต็มเลย
เฮ้ยมันจะเอากลัวเพื่อน
เร็วจัดแบบเต็มระบบ
อะไรวะเอาดีเล่นดีเล่นดีมันเล่นดีมันเล่นดี
เต็มระบบเต็มระบบอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเอาคลองอยู่อย่าเพิ่งเล่น
เฮ้ยมันเล่น
แบบจัดมาเต็มระบบ
เอาไอ้เหี้ย
เอาเลยเต็มระบบเต็มระบบ
เอาบัฟเป้าเอาบัฟเป้า
จัดมา จัดมาดิเอาได้ดิบัฟได้ดิได้ได้สวยสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหบอกเลยสุดยอด ของชอบของครอบครัวบอกเลยบัฟเนี่ยบัฟฟ้ามัน หนีไปแล้ว เพื่อนรู้งาน
ปล่อยบนก็ได้นะเพื่อน
ไปบนไปบนสวยจัดไปกลางไว้เลยกลางกลางเลยได้
เหี้ยปล่อยกลางเฟี้ยวเกินเพื่อน
เฟี้ยวเกินเลยนะ รับล็อกกันหน่อยมันจะล็อกผมอะผมพิมพ์ไม่ได้มันล็อกผมผมสวย
ให้โมทอสเข้าไปล็อกแล้วอมมันอ่ะ
ภาพ เปิด
มาดีมาดีเล่นดีเล่นดี
ต้องการคนเปิดไฟ
ได้ดีได้ดี
ต้องการเอ้ยวันเดอร์วันเดอร์รอซ้อนวันเดอร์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 รอซ้อนวันนี้วันเดอร์บน
มาบนได้นะมาบนได้นะ
คิดเราไม่คิดหมดแล้วว่ะ
มาสอนหน่อยได้ปะ
ลิเตอร์โอ้โหลิเตอร์มันกัน damage บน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 ดวนดวนดวน
ถอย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 
ถอยใช่ไหมถอยหรือบวกเฮ้ยมอทอก็เปิดปะ
เฮ้ยมัน skill หมดแล้วนะ
ซิกหมดแล้วเหรอเอาล่ะได้เวลาฮีโร่
อืม
บินสี่ stack ห้า stack เจ๊นะกูอะไรซัด
ลิกอยู่เนี่ย ลิกอยู่เนี่ยเพื่อนลิกอยู่เนี่ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ยเฮียโลกิไอ้สัตว์โอ้โห เดี๋ยวได้ได้สองได้สองได้สองช่วยกันช่วยกัน นี่คือวีเลสวีเลสวีเลสหอยหลอดวีเลสมีเลือดสวย วีเลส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 
เล่นช่วยกันเล่น
ช่วย carry carry กูโอ้ยเอาบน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  เฮ้ยมันจังวะ ไอ
มันแก้วเลยเพื่อน
ไอต้นเกมก็ด่ากันดีเหลือเกินเลยพอเล่นกันจริงแม่ง โคตรสามัคคี เหมือนจะทะเลาะกัน
ใครด่าใครวะเฮ้ยไม่มี
ไม่มีไม่รู้จำไม่ได้
เรารักกันเรารักกันเรารักกัน
เรารักกันเลยที่ผมบอกรักกันไว้รักกันไว้ เปิดตูดดิ
ไปดีกว่ามั้ง
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เย็ดตูดพวกมึงเนี่ย
มาดิกลับมาดิ
เอ้ยเปิดตูดดิ
ขอตูดหน่อยขออมหน่อย
เกิน
ขออมจู
ได้แม่งดีสัตว์
เฮ้ย
เย็ดแม่เลือดร้อนว่ะเพื่อน
เย็นลง
ถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้มามังกรมา ไม่เล่นนะตรงนั้นไม่เล่นนะ
เล่นนะไม่เล่น
เออมา
carry กูจะเข้าไปแล้วเย็น carry กูจะเปิดแล้ว ลิกเตอร์มาลิกเตอร์มาเจอต่อระวัง
ดูทัดเรานะเพื่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวบิน
รอเอาคองเลยเพื่อน
อย่าอมตอนบินนะเอาตอนลงค่อยอมนะใจเย็น
รอคองเลย
เดี๋ยวฮานะใช่ใช่
รอ
เฮ้ยอมตอนบินได้ที่ไหนอ่ะ
มันอมได้ตอนบินอมได้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันจะขัด ulti หายไปเลย Zata มันจะ ulti หายไปเลย โลกีไม่ได้เอากูแล้ว
มาคองดิเพื่อนมาคองมา ของ
ของของ
ล่างคุ้มครองนะ
ได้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 เดี๋ยวยังไม่บวกไม่บวกรอเราดูเพื่อนอยู่
แล้วปล่อยบนทีนี้เอาใหม่เมื่อกี้มันเสียระบบไปนิดนึง
ไปบน
เอาดาบเหรอวะ
เอาแบบเต็มระบบเอาแบบเต็มระบบ
หันดาบมาดิ
ได้ได้ได้จริงจังนะจริงจังนะ
โซนโซนโซน
เอาดาบข้างคลองเอาดาบข้างคลองเลย
สมาธิสมาธิ โอ้ยสมาธิ
เราสวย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 
เราจะเป็น
แบบเต็มระบบนะแบบเต็มระบบเดี๋ยวปล่อยบนให้นะแบบเต็มระบบ
โดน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 
เติมเติมเติมเดินบนเติมเติมเติมเปิดปล่อยของปล่อยของแล้ว แบบเต็มระบบนะบนเต็มระบบ
กิ้งดิกิ้งดิเออ
โลกีโลกีจับโลกีจับ
เฟียวเฟียวไปเพื่อน
ไอ้แคฟเฟนี่ฟรีแคฟเฟนี่ฟรี บินห้าสแต็กแล้วกูบินห้าสแต็กไปแล้วไอ้เราเครียดพอคลิปไม่มา เจ็บ
เอาไอ้เหี้ยหายไปไหนหมดอ่ะโอ้โหหายหมดละโอ้โหไม่มันเลย
ลึกเกินเพื่อนลึกเกินเอาใหม่ใหม่ใหม่ ปึ๊บปึ๊บ
เอาใหม่แล้ววะเพื่อนจบแล้วไอ้เหี้ย
เปิดตูดลึกเกินน่ะใส่ลึกเกินไม่เป็นไรเพื่อน
<laughs> กล้ามาลิ
อมสบายแล้วกูสแต็กห้าแล้วกูบินแล้ว นี่ไงมันว่าอมได้เมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้แหละ
โอ้โหเฟี้ยวเกิน
เออ ใครว่ากูซื้อมานะเมื่อกี้ใครว่ากูซื้อนะต้นเกมเมื่อกี้
เฮ้ยซื้อเปล่า
เออกูซื้อกูบินขนาด
อาจจะซื้อก็ได้
นี่กูบินขนาดนี้บอกกูซื้อ คือลือนะ
แบบว่าเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ
เออเบิ่มนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยวินเฉยอะเพื่อน
เออ
โอ้โหแบกเกินไอ้เหี้ยใครว่าโยนไว้สัส
เออกูบอกจะโยนกันตอนแรกโถ่เอ้ยเดี๋ยวมหาเทพ
ความจริงออกมาจะฝืนไปทำไม เมื่อไม่มีทางให้ฉันนั้นเดินไป ความรักที่มีถึงแม้มันล้นใจ ให้เธอมากมายเท่าไรฉันก็ยังเสียใจ
ปรับใหม่มาโคตรเหี้ยเลยไปแจ้งประยุทธ์ได้ปะวะไอ้สัส
ผมแจ้งประยุทธ์ไปเรื่องก็ไม่เดินอะ